วันไม่ได้นอนเต็มอัตราตอนนอนภาวะลูกตื่นมายามราตรีลูกตื่นมายามราตรีนอนเถิดคนดีของไม่มีคอยดูแล จวนจะหลับฝันสายสัมพันธ์ตื่นงองแง จวนจะหลับฝันสายสัมพันธ์ตื่นงองแง ลูกหมาดูแลลูกงองแงเลยไม่นอนลูกงองแงเลยไม่นอนแม่นบ่พอ ผู้ใดเลี้ยงยากกว่าโมอยู่นี่สามคนนี่ ใครเลี้ยงยากกว่าโมลูกลูกลูก
ผู้เลี้ยงยาของหมู่
ลูกหมอนี่คือหมอนั่น
เลี้ยงง่ายไว้ทุกคน
โอ้จีนั่นแล้วคุณพ่อคุณแม่เฮาลูกหลานอย่าลืม
เลี้ยงยาของหมู่มันผู้นี้
อันพระคุณพ่อแม่นี้มีต่อบุตร ประสมมุติเอาแผ่นดินสิ้นทั้งผอง เป็นก้อนหมึกและเลงลายดังหมายปองลงในห้องมหาสมุทรสิบนาทีดาราเด้อแล้วเขาพระสุเมรุราชเป็นปากกาเครื่องวาดอักษรสี เอาท้องฟ้าเป็นกระดาษวาดวาทีมาเขียนชี้ชมบุญคุณบิดาและมารดาจนหมดสิ้นดินฟ้ามหาสมุทรเมรุหลุดพัดผ่อนจากหัตถาสิ้นทุกอย่างยังไม่สิ้นคุณบิดาและมารดาจึงนับว่ายิ่งใหญ่ไพศาลเอ่ย
สาธ
โอุ้ยเลี้ยงยากยากเนาะพ่อเนาะ
เอาให้เปิ้นเตยเนี่ยเปิ้นเปิ้นเตยให้พออีกนะ
เลี้ยงลูก
มันเหลืออีกก่อนหนึ่งที่มันล่ำเรียนได้
ของคนนี้
เอาละเอาเต้ย
เออเดี๋ยวให้เปิ้นเตยก่อนก็ได้เดี๋ยวผมสิ
เลยวะ
บ่ให้มาลาเต้ยเลย
ทำให้ นี่ให้ลูกเตย
ลูกเต้ยเลยอ่ะ แต่ว่าเต้ยบ่
มันเรียกก่อนเนี่ยก่อน
เลย
เออ พอพร
ก่อนก่อน
พรปีใหม่ปีใหม่ เอา ให้หายป่วยซะเด้อ
แฟนๆทุกท่านทั้งหลายแฟนๆและทุกท่านทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายที่มาในงานดีใจที่ได้พบผ่านดีใจและที่ได้พบผ่านมาเที่ยวในงานสำราญดียิ่งสนุกกันจริงหัวใจเบิกบานสนุกสนานกันทุกทุกคน
ว่าหยังก่อนบุญคงแล้ว
ทุกคนตั้งใจมาฟัง ทุกคนตั้งใจมาฟังพอหมอลำดังให้มีชื่อมีเสียงบทบาทเลลาสำเนียงบทบาทเลลาสำเนียงให้สมกับชื่อเสียงเราลือกันมาสมปรารถนาตั้งตารอคอยสมปรารถนาตั้งตารอคอย เอาคอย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 รอเอารอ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 กันรอจนถึงวันทำบุญแล้วนะขอบคุณเจ้าภาพศรัทธาขอบคุณเจ้าภาพศรัทธาที่ได้ไปหามาช่วยในงานสนุกสนานอีสานบ้านเฮาสนุกสนานอีสานบ้านเฮา ผู้ใดเงาเงางูงู ผู้ใดละเงาเงาง่วงบ่มีคู่ควงน้ำมั่มเพื่อนน้ำหมู่น้ำเพื่อนน้ำหมู่อย่าได้ดังดูมาลุกขึ้นเต้นขึ้นเต้นได้ขึ้นเต้นขึ้นเต้น เป็นไทยเข้าใส่กัน สุขสันต์ด้วยกันเถิดนา สุขสันต์ด้วยกันเถิดนาชิดชิดเข้ามาให้สนุกสนานหมอลำมาสร้างความเบิกบานหมอลำมาสร้างความเบิกบานสนุกสนานกันทุกทุกคนสนุกสนานกันทุกทุกคน
อยู่ไกลหัวใจสุดกำกืน ทุกค่ำทุกคืนฝืนทนมนใจ เพราะลูกจนยากจึงจากแม่ไกลถึงลูกมาไม่ได้ส่งใจคิดถึงทุกวัน เมื่อยาเฮาแม่เอาพออุ้มชู ลูกยังได้รู้พระคุณไม่เปลี่ยนผัน พระคุณพ่อแม่สุดแท้เหลืออนันต์ ลูกจะบากบันฝ่าฟันเพื่อแทนพระคุณ หวนสวน หวนสวนสวนกล้วยตานีบานเห็นเจ้ากินทานยังจังผู้งามปานแต้ม แฟนเอ๋ยพี่นี่มาคันเสียโอตั้งแต่บ้านโอ้ยพี่อยู่ไกลพี่นี่มาเสียใจตั้งแต่บ้านพี่อยู่ข้างสันเดพนางเอ๋ย พนางเอ๋ยพ่ออยากโยนดอกตางหลังคาบ้านใส่กัน ยามฝนลาไกลไม่ใช่ที่ไหนก็น่าหนาวมาเยือน จะร้อนหรือว่าจะหนาวอีสานถึงคราวก็หนาวกว่าเพื่อน ถึงคราวหน้าหนาวมาเยือนคนไหนมีเพื่อนเป็นผู้นอนสุขสันต์ แต่เราหนาวหนาว ทุกหนักเข้าไปทุกวัน ทนหนาวหนาวจนตัวสั่นเพราะว่าเรานั้นขาดคู่เคียงนอน ให้พ่อบุญทงหายเจ็บหายป่วยซะเด้อปีใหม่มาหอดแล้วมองเห็นฟ้าจำใสเด้อพอเด้อ
หายเด้อพ่อเด้อหายเร็วๆเด้
ตอนหลังฟ้าสานองกองสนันทางบน
อ
พรปรารถนา
คนยังเตรียมตัวหนีแกว่งตะกายสายฟ้า
สมปรารถนาเด้อ
เออ
สมปากสมปาก
มองไปทั่วลาภากำเห็นลมต่ำ
หายเด้อพ่อเด้ อ
พรมาพรกลับ
เมฆแลนหัวใจยัง
จ้
จงรับกลั
ขับ
า
บคืน
แค้นอาศัย
จ้าให้พรครับสาธุ
เช่นเดียวกัน
แจนเว้นแจดแจดห้องลมลองมาพ่อเขาดอสุกเต็มน้าสิกายห่วงความผัว ปีนี่ตัวลายเด ลมหนาวสิมาทางวิทยุประกาศตั้งว่าปี นี้แห่งหนาว อูตูเตือนหมู่เจ้าปีนี้แห่งใจเสียหนาวจากไซบีเรียสิพานจีนลงไต เหลียวเห็นลมโซยใหม่หัวใจปิวคือนุนหัวใจยังว่าบุญอาศัยกลางห่มเธอ อย่าให้ลมพัดเจยว่าเป็นโสดนวลเหนียวเดี๋ยวสิเป็นนุ่นเขินแก่การนานสา โดนเลยลาขั้นผู้ใดกะอาย
จังไรก็ฝากลูกผมมันเด้อครับเด้อ
อ่
เพิ่นผู้
ฝาก
า
เกิดรุ่นเขา
ลูกผมนะ
อ่า
สิเอินโตเจ้าว่าจังใด
สิเบิ่งดอกพ่อ
ครับ
เดี๋ยวมีหยังก็สิเอาให้
หนาวแล้วหนาวแล้วลมหนาวอีกแล้วดูสายลมผิวแผ่วพัดแนวของไม้ไผ่ต้ม อ่อนเอ็นไหวชูยอดไผ่ปลายอ่อนลมหนาวอยู่ภาคไหนก็คง ไม่เท่าหนาวที่อีสาน ก่อนเดอคอนสวรรค์ศิลาเดอลาคืนสากรโอกาสดีจังสิย้อนพรเจ้าสู่ฟัง
ถ้ามีวันผมมาพรเขาบ้านนี่ อันที่วันผมมาพรเขาบ้านนี่ พรเมื่อได้ท่านนี่
ค่ะ
อีบ้านนี่เขาบอกคือวันผม
พอบุญทงยาใส่เก็บขันป่วยไข่ปีใหม่สมหวังเด้อพอเด้อ ปีใหม่ให้สมหวังมีอายุวันนังมีสุขังพลัง พลังผู้สุแนวโฮมพา อันใดขั้นลูกหลานมาวันนี้ให้สุขีเด้อทานขอให้สุขล้วนล้วนมาโฮมเจ้าผู้สุแนว ลาไปแล้วพรสวรรค์สิลงก่อน ลาไปก่อนพรสวรรค์สิลงก่อนโอ้ละนอ
สาธุ
พอเด้อ
เด้อพ่อเด้ออายุดีไม่แห้งให้หายไวๆเด้อ
หายป่วยซะเด้อพอเด้อ เอาเด้อช่วงเอา
อ้
พ่อ
เจ้าเด้อบ่า
าว
พ่อ
เศร้า
แม่
อ่า
เอาเดี๋ยว ว่ากันเด้อ
พอครับ
ต้องบุญมาเด้อ
ก็หัวไว้ก่อนนะครับ
ห้องหัว
ก็หัวไว้ก่อนนะ
อิอัตติอัตติอัตโถอัตมะออุนโมทายะ
ก็หัวหัว
อิอัตตินะมะนะอะโรโกระโกโกโสสอิกาวอิมะอุโอโนทายะ นี่พอเด้อ เนี่ยลูกชายเจ้าดีดอกมันมีบุญมีเรื่องก็เด้อ
อันนี้เอาใส่จังไหนนี่
ไปขาครับแข้งแข้งซ้ายขวา
เอาจะขาเครื่องนี่แจ้งไว้ว่า
แขนแขนขังคุณของพ่อนยกได้ซ้ำใด
เออตรงนี้
นี่วะ
อืมบ่ได้ ไอ้ยังบ่ได้
ขอบคุณเด้อครับเด้อขอบคุณนะครับ
พ่อบุญ
ผมท่ง
พ่อ พ่อบุญทง
ครับ
พ่อบุญทงหมอกมัวนะครับพ่อบุญทงหมอกมัวเป็นพ่อแท้ๆของอันน้องเปิ้ล
ครับครับ
เปิ้ลเอกพลครับ
น้องเปิ้ลเอกพลหมอกมัวนะครับไปเรียนล่ำไปพักอยู่น้ำกันกับ ชินกรนะพี่น้องเด้อซอยเบิงซอยแง่งน้ำกันลูกหลาน อาสามารถของเฮานะครับ ไปอยู่น้ำหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับเป็นผู้อุปถัมภ์คำสู้นะครับวันนี้กับบุญญาวาสนามีหลายอันความกตัญญูกตเวทีแก่ลูกแก่เต้าแก่พอให้หายป่วยเด้อพอเด้อปีนี้ปีใหม่มาฮอดแล้วเออโรคอันใดภัยหายอันใดกะให้ห่างให้หายออกไปซะ
สาธุ สาธุเด้อ
เออได้อยู่ เบิ่งเป็นโฮมโพมไส้ให้ลูกให้เต้าให้ลูกได้ดังได้หยังให้พอเป็นกำลังใจต่อไปเด้อ ครับครับครับ
ครับ
นั่งในโดนเติบอยู่ตัว
นอนเหรอเป็นเมื่อยเมื่อยนอน นอนวะที่แกง
นั่งนั่งแล้วครับ
นั่งเก็บนั่งนั่ง ไปนั่ง
มันนี่ต้องเอาขาขึ้นสิเห็นบ่
ครับ
จังซี่ติ
แกงแง
แขนเด้
ใกล้ได้ขึ้น
จังซี่บ่เออโอ้
อายุวันโนสุขังพลังร่ำรวยร่ำรวยต่อไปร่ำรวย
ครับ พอเป็น บ่ได้ลืมบอกให้พี่น้องฟังพอเพิ่นเป็นนั่น เพิ่นเป็นนั่น อ่าอัมพฤกษ์ แม่นบ่พ่อ
เป็นรูปศักดิ์
เป็นลมสักน้ำแล้วเป็นอัมพฤกษ์ เอ้ย ข้างทางซ้ายซีกซ้ายแม่นบ่
ครับต้องได้นะ
ใส่ในล่ะนะ
เอาไปต้องเอาไปต้องใส่ต้องใส่
อันนี้เป็นจังซี่บ่
อยากมันตก
พอดีเพิ่นป่วยเพิ่นหาเลี้ยงครอบครัวแล้วบัดนี้อั่น เพิ่นไปเฮ็ดอันงานนั่นอุตสาหกรรมมันนี่ก็เลยถูกไฟฟ้าช็อต ไฟฟ้าช็อต
กรุงเทพกรุงเทพ
ครับอยู่กรุงเทพก็เลยป่วยแล้วมารักษาตัวเอง บัดนี้ อาชีพไอ้ ทำหน้าที่ดูแลครอบครัวเลยเป็นลูกชาย
อันป่วยนี่เป็นได้เป็นเบ้าคนนะครับ ป่วยจะเป็นเบ้าคนเลยครับ
ครับ โดนเติบตัวกัน
จะเป็นเบ้าคนนี้
ครับ
ค่อยสอดเป็นเบ้าคนนี้ครับ
ครับ
อันนี้ผมเมาเมียก็ผมมันซื้อเอา
ครับ
เขาเลยเครื่องสัตว์เขาเราซื้อเมียก็ได้
เอาบัดนี้สิพาน้องหาลำ
เออดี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 
เด้อ หาลำดูแลพอเด้อบัดนี้เด้อลาเบิ่งเอาพอ
เบิ่ง
น้องพี่น้องอยู่ดูแลเนาะ
เบิ่งเด้อเบิ่งลูกหลานน้องเด้อ
อืม ครับ ครับครับ เอาสั่นเด้อสวัสดีปีใหม่โชคดีปีใหม่พอ
โอเคครับ
ลากลับแล้วเด้อสิพาน้องไปพุ่นล่ะ
ครับครับ ก็ยัง
ครับ
ขอความคู่คนนี้อะไรกันอะไรยังไง ให้ยังเรา